สวัสดีครับนะครับพบกันอีกแล้วนะครับพี่เอ็กเองนะครับจาก ChemX Tutor นะครับในวันนี้เนี่ยพี่ก็จะมาแนะนำนะครับเป็นตัวบทเรียนหรือว่าคอร์สเรียนนะครับซึ่งจะเป็นคอร์สเรียนที่มีชื่อว่า Introduction to Basic Chemistry นะครับในวิชา ChemX01B นะครับวิชานี้เนี่ยพี่ก็ตั้งชื่อว่าเป็นวิชาปรับพื้นฐานคณิตศาสตร์สำหรับวิชาเคมีม.ปลายโอเคปะนะซึ่งก็จะเป็นคณิตศาสตร์ที่จำเป็นนะครับในวิชาเคมีของพวกเรานะครับปกติแล้วเนี่ยนะครับก็น้องๆที่กำลังมองหาว่าเฮ้ยเรากำลังจะขึ้นม.ปลายสายวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์หรือว่าน้องม.4 ที่กำลังจะเริ่มเรียนนะครับหรือว่าตัวน้องม.5 ม.6 เองที่กำลังจะทบทวนนะครับหาคอร์สเรียนหรือหาคลิปติวนะครับที่เป็นปรับพื้นฐานคณิตศาสตร์เนี่ยนะครับเรามีคอร์สนี้แหละที่จะตอบโจทย์น้องๆนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าในคอร์สเรียน ChemX01B เนี่ยเราเรียนอะไรกันบ้างนะครับอันแรกเราก็จะเรียนในเรื่องของหน่วยแล้วก็การเปลี่ยนหน่วยนะครับนะจะเป็น unit and unit conversion ในหลายๆโรงเรียนเนี่ยก็จะสอนเรื่องนี้น้อยมากนะครับเราก็จะไปสอนในวิชาฟิสิกส์ซึ่งบางทีเนี่ยฟิสิกส์กับเคมีเนี่ยครับฟิสิกส์มันก็จะยากกว่าอยู่แล้วเนาะด้วยตัวเนื้อหาของมันเคมีเนี่ยก็จะเบาลงมาหน่อยนะครับแต่ก็ไม่ได้ง่ายจนเกินไปนะครับก็พอจะไปได้นะฮะนะครับก็จะต้องมีการ guideline เรื่องหน่วยเรื่องการเปลี่ยนหน่วยไม่ได้เยอะมากเหมือนของฟิสิกส์นะแอบใบ้นะครับโอเคนะไปต่อฮะบทที่2เราจะเรียนในเรื่องของเลขยกกำลังแล้วก็สัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะครับเรื่องนี้เนี่ยก็สำคัญอีกเรื่องนึงเหมือนกันบทที่3เนี่ยก็จะเป็นเลขนัยสำคัญซึ่งเลขนัยสำคัญเนี่ยก็นับว่าเป็นตัวเลขที่บอกความละเอียดของข้อมูลได้ด้วยเดี๋ยวไปดูกันนะครับนะแล้วก็บทที่4ก็คืออัตราส่วนและร้อยละนะครับอันนี้เนี่ยก็จะไปประยุกต์กับเคมีม.4 เลยแล้วก็ตัวที่5นะครับนะหรือบทที่5เนี่ยเราจะเรียนเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลทางเคมีนะครับเรื่องนี้ค่อนข้างใหม่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้น้องๆตั้งใจแล้วมันมีอะไรเกี่ยวข้องบ้างในนั้นเนี่ยนะก็จะเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลจากกราฟหรือว่าการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับนะในทางเคมีมีอะไรบ้างนะครับก็ฝากข้อนี้ไว้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวไปเจอกันในคอร์สนะครับสมัครได้เลยครับ ChemX01B ครับเจอกันครับ